強いだけど人なんて心にいるから
เฮ้ย
เย้
เย้เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ เฮ้ยเฮ้ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีแค่เราสองคน
เราเรารักไอดอลเราก็นั่งเฮฮากันอยู่พวกที่เหลือก็ไม่ทราบฮะผมก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะ
อ๋อที่เหลือเขาแบบว่า ไม่สนใจไอดอลเรา
ถูกต้องนะครับผมอ่ะแต่วันนี้นะฮะอนิเมะของเรานะครับผมเราก็ขอบอกว่าวันนี้เรามีขนมน่ากินมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
อ่ะ เย่ กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มีชีส
แน่
ฉันรู้นะว่าฉันกินแต่ขนมเธอเลยวางแผนจะเอาขนมที่มีแต่ชีส
หืม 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 หืม
ที่เห็นอยู่นี้นะจริงๆมีอยู่แค่คนเดียวนะแต่คุณเห็นเป็นสามคนเพราะเรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง
ฮะ
ทำอย่างนี้ด้วยแบบ
เออ เออ นี่มันนี่มันชัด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 
ชัดชา
ชัด
ชัดชัด
ดาดัด ชัดชัดชาดาดัด
ชัดชัดชัด
โอ้
ไม่ใช่
แล้วแท่งไฟ
เอ๊ะ
นั่งนั่งนั่ง
คุณมีความตั้งใจนะ แต่ก็ยังออนฮัท
เออที่วันนี้วันนี้เรามาเปิดด้วยสไตล์ของว่าเรากำลังเสพไอดอลอยู่เรากำลัง
อืม อืม
อืม
มีเป็นเอ่อโซเชียลไอดอลมาเพราะวันนี้
แล้ววันนี้
เรามีเรื่องราวของไอดอลมาฝากทุกๆคนนะ
เย
อ๋อ
ครับผมกับอ้นิเมะแต่ก่อนอื่นเช่นเคยเรามีคาถานะฮะคาถาเปิดรายการนำเข้าสู่เรื่องราวของเราในวันนี้กันเอาเป็นว่าเริ่มกันเลยดีกว่าจ้า
เมื่ออนิเมะ
เรื่องดัง
เจอกับกูรู
ตัวเทพ
ก็เกิดเป็นอนิเมะ
อนิเมะ
เย่
ยา
เย่ เย่เย่เย่
นะครับผมเอาล่ะ
แปลงร่างเรียบร้อยแล้วครับ
เออเราจะมาโอตาเกะอะไรกันแถวนี้ฮะเอาเป็นว่าวันว่าวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงแอนิเมชันเรื่องเรียกได้ว่าเรื่องใหม่ประจำซีซั่นนี้อีกเรื่องหนึ่ง
เย่
และเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของไอดอลที่มีการตีความพูดถึงในมุมมองที่แตกต่างจากแอนิเมชันไอดอลหลายเรื่องที่ผ่านๆมาพอ
อ๋อ
อืม
สมควรกับชื่อเรื่องที่มีชื่อว่า Wake Up Girls เรื่องราวเอ่อกล่าวถึงใน ย่านเมืองทางตอนออกของญี่ปุ่นนะฮะ
อ่า
อื
ที่เรียกได้ว่าเขตเซนได
ม
อ่า
มิอย่างนี้เซนได
ถูกต้องครับผม
อ่า
อืม
ก็เป็นที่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 มีสาวน้อยต่างๆนานามากมายรวมตัวกันอยู่และได้มีเรียกได้ว่าเหมือนกับจะเป็นอารมณ์แบบ จะว่าไงดี กลุ่มคนที่คิดจะปั้นไอดอลแต่กำลังกำลังตกอับอยู่ ไม่สามารถเข็นอะไรขึ้นมาได้เลยใน
อืม
อื
ภูมิภาคแห่งนี้
ม
ในขณะที่ในตัวเมืองโตเกียวนั้น
กำลังรุ่งเรือง
มีกลุ่ม กลุ่มไอดอลยุ่งลึ่งโอ้โห
เต็มไปหมด
รึมพึ่มพึ่ม
ฮึมฮึมมากที่มีชื่อว่า
ใช่คือออกสื่อมากมายมีงาน
อ่
ใช่
เล่นเยอะแยะ
าใช่
ใช่
อะไรนะแอลวัน
ใช่ใช่
แอล วัน
I I I วัน ไอ ทู สักอย่างที่เหมือนที่
ไอวัน
อืม
คล้ายๆ เอเคบี
ไอวันไอวันขับ
อ่ะ
เออ
ไอทูขับอันนี้
อ่า
อืม
อ่า
世の中の多くの人を幸せにできる人。
誰よりも激しく、誰よりも美しく、誰よりも正確に。アイワンクラブ行くぞー。
ทีนี้ครับผม ไอ้เจ้าหนุ่มผู้ชายคนนี้นะฮะกำลังเรียกได้ว่าเป็นทำหน้าที่เป็นแมวมองฝึกหัด
อ่า
อ่ารับหน้าที่จากประธานให้ตามหาสาวๆที่รู้สึกว่าเห็นแล้วตรัสมีแวว
ใช่
อืม
อ่า
จะปั้นไอดอลของเขาได้
อืม
เขาก็เริ่มไปเที่ยวตามหานะครับผมไปตามเมดคาเฟ่บ้างนะฮะพบสาวๆ twintail น่ารักมากนะฮะ
อืม
อย่าอย่าเล่าเรื่องต่อเล่าเรื่องต่อครับเล่าเรื่องต่อ
เนี่ยยังไม่ยังต่อต่อต่อ
แล้วก็อีกหลายๆคน
อืม
นะครับผม
อืม
อืม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเริ่มเรียกได้ว่าสาวๆแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในการแสดงการร้องต่างๆนานาและมี
อืม
อ่า
ความฝันเล็กๆที่อยากจะเป็นไอดอลพอสมควรอยู่แล้ว
ใช่
แต่ทีนี้ครับผมบังเอิญว่าทุกคนเมื่อนำเข้ามาฝึกซ้อมมาออดิชั่นมา training กัน
อืม
แต่ละคนเนี่ยต่างมีเอกลักษณ์ของตัวเองและจุดยืนของตัวเองค่อนข้างชัดเจนมาก
อืม
อืม
นะจนรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ย เหมาะที่จะเป็นดาวเด่นในแต่ละด้วยตัวเองมากกว่าแต่ว่าไอดอลของมันคือเกิร์ลกรุ๊ปทุกคนต้องไปในทิศทางเดียวกันทุก
อืม
อื
คนต้อง
เป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
มเป็นหนึ่งเดียวกัน
เป็นทีมเวิร์กไงไม่ว่าจะแต่ละคนจะมีสไตล์ไหนจะมาจาก
ทีนี้
อืม
ที่ไหนก็ต้องเป็นทีมเดียวกันเหมือนเซนไตไงกระบวนการอ่าก็คือต้องแต่ว่ามาทำความฝันร่วมกัน
ต้องเป็นทีมเดียวกัน อืมเป็นขบวนการ
ถูกต้อง
อืมแต่ตอนแรก
อ่า
เกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ป
เนี่ยจริงๆแล้วก็ยังรวบรวมไม่ได้ทั้งหมดมีกันแค่หกคนเอง
อ่า
อ่า
อ่าเพราะอีกคนยังมีปัญหาอยู่
ใช่ใช่ อืม
ใช่
อืม
และคนที่พูดถึงก็คือคนที่เรียกได้ว่าเป็นอดีตไอดอลที่ตอนนี้เรียกได้ว่าจะว่าตกอับก็ไม่เชิง
ใช่ อืม
สาวน้อยผู้นี้มีชื่อว่าชิมาดะมายุ
อืม
อื
อ่า
ม
ไม่ไม่ไม่ใช่วาตานาเบะมายุนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมผมไม่ได้เขย่าหิ้งใครนะครับ <laughs> นะฮะ ชิมาดะมายุ
<laughs> สั่นไปแล้วสั่นไปแล้ว
คนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นคนที่ถอนตัวจากวงการไอดอลมาแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะไม่กลับไปหามันอีก
ใช่
มีประวัติที่เจ็บปวด
ถูกต้อง
อ่าใช่
อืม
แต่ทีนี้ไอ้หนุ่มโปรดิวเซอร์ของเรานี้
ใช่ อืม
มองเห็นแววแววอันเปล่งประกายของเธอและคิดว่าเฮ้ย มายุเอ๋ยกลับมาสู่วงการไอดอลอีกครั้งหนึ่งเถอะ
อืม
รู้สึกว่าจะเพิ่มบทเองนะเนี่ย
อืม
ฮะ
เออ
เออ
<laughs>
เออ
เสริมให้มันขยายความขยาย
อ่า
อืม
ความนะครับผม
อวยไม่อวยก็ดูกันตรงนี้นะครับ
เพราะว่าเพราะว่ามายุเนี่ยเคยมีความสามารถไง
อ่า
อ่าแต่แล้วเธอมีประสบการณ์ด้วย
อืม ยังไงก็ตามก็เป็นคนที่มีความสามารถตัวจริง
ใช่
อ่าอย่างน้อยมีมีมีหลักคนหนึ่งที่มีประสบการณ์เยอะๆ
ถูกต้อง
ใช
ไว้อ่าก็
ไม่
่
ใช่
จะจะได้มีฐานที่ดี
เป็นคนที่มีอะไรราศีไอดอลจับอยู่
ใช่
เดิมเธอก็เป็น
แล้ว
อ่า
center ด้วย
อ่า
อ่า
อ่าซึ่งเป็นแกนของ
ของเวลาของวง
ทีมทั้งหมดเลยสรุปง่ายๆว่าเอา
อ่า
รวบรวมมา
เด็กสาวหลากหลายสไตล์จากในเซนได
ใช่
ใช่
มาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปทีมนี้
ถูกต้อง
อืม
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 เมื่อเขาเริ่มเชิญโชว์ตัวเริ่มแจกใบปลิวให้พอคนรู้จักกันบ้างแล้วเขาต้องจัดมินิคอนเสิร์ตขึ้นมาเล็กๆเพื่อเป็นการเปิดตัว
อืม
อืม
ทีนี้ครับผมประธาน ชิง
ประธานชิงหาย
มันทานชิ่ง
ประธาน
ไปเลย
หาย
หาย
หายครับผมในขณะที่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดยังไม่ได้จ่าย
อืม
อ่า
อืม
อ่า
เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
ประธานชักดาบ
คือคือพูดง่ายๆเป็น
ชักดาบครับผม
ทานชักดาบ
เป็นเรื่องราวของไอดอลที่ไม่ได้มาด้วยความง่ายดายเลยนะเนี่ย
ไม่ได้
ใช่
ถูกต้อง
ยากลำบาก
เอ
อืม
อยากลำบากจริงๆ
ทุกอย่าง
ใช่
อืม
ท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเองครับผมชิมาดะมายุที่ได้รับเอ่อได้กลับไปดูผลงานของตัวเองที่เคยผ่านมา
อืม
เธอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันชีวิตที่ตอนนี้เธอหลีกหนีออกจากของวงการไอดอล
อืม
เหมือนกับว่าจะพยายามเข้าสู่ความสงบสุขที่ตัวเองต้องการแต่แท้ที่จริงแล้วเธอเองก็คิดว่าลึกๆแล้วยังอยากกลับมาอยู่
อืม หัวใจยังเรียกร้องอยู่
อืม
ถูกต้อง
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายพอดูเสร็จปั๊บก็ตกผลึกความคิดเฮ้ยไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำปฏิเสธอยู่
และ ใช่
อ่า
ก็เลยกลับมาร่วมกับหกสาว
อืม
ถูกต้อง
อืม
กลับมาและนั่นเองก็คือเวทีแรกของพวกเธอก็เริ่มต้นขึ้นณที่งานแสดง เล็กๆ
อืม
อืม
ท่ามกลางหิมะอันหนาวเย็น
ใช่
島田真由じゃないか。
ก่อนหน้าที่จะมี Wake Up Girl ต้องพูดถึง
The Movie
อ่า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 
The Movie ก่อน
The Movie
อืม
อ่าจะได้ดูรู้เรื่อง
คือว่าเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นทีวีซีรีส์อย่างเดียวครับผม
ครับ
อืม
คือเรื่องนี้เริ่มฉายด้วยทีวีซีรีส์แต่ณวันวันแรกๆที่มีการฉายที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจัด
อืม
อืม
ฉายตอนพิเศษซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นตอนปฐมบทของเขาใน
อ๋อ
อืม
โรงภาพยนตร์ด้วย
อืม
อืม
ก็คือที่เราพูดพูดกันเนี่ยแหละ
ถือว่าเป็นเรื่องราวนำเลยใครที่ดูแล้วจะ
จริงๆที่เราพูดกันทั้งหมดนี่คือตัว The Movie นะ
ดูมูวี่นะ
อ่า
ใช่ The
ครับไม่ใช่
ยังไม่ได้
Movie
ตัวซีรีส์นะ
เข้าซีรีส์นะยังไม่ได้เข้าอ่าอ่า
ใช่ยังไม่ได้เข้าซีรีส์เลยนะ
ซีรีส์ยังไม่ถึง
อ่า
ซีรีส์เนี่ยกลับมาคือหลังจากจบเหตุการณ์นั้นแล้วทุกคน
เลย
ประธานหายไปแล้ว
กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ใช่ก็คือเป็นหลังจากที่ได้ขึ้นโชว์เวทีแรกแล้ว
อืม
หลังจากประธานชิงอ่ะชักดาบเอาเงินไป
ใช่แล้วก็
ใช่
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นไอดอลต่อไปไหม
อืม
ใช่ทีนี้ก็เริ่ม
ทุกคนก็หยุดกันไปหมดเลย
ถูกต้องเพราะว่า
แล้วสุดท้ายก็กลับมารวบรวมกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่และแต่ละคนก็ต้องเหมือนกับหาคำตอบว่าตัวเองสิ่งที่ตัวเองต้องการและสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นต่อมันจะเป็นยังไงนะแต่ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อครับผมกับที่มาที่ไปกว่าจะมาเป็น
อืม
Wake Up Girl และกว่าจะมาเป็นเรื่องราว ของเซนไดแห่งนี้มีอะไรบ้างช่วงหน้าเรา
อืม
เย่
มาคุยกันต่อครับผมแต่ตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่เดียวครับ เฮียรัมมารุย กลับมาเจออีกครั้งกับผมกับรายการอนิเมะนั่นเอง
เย้
และตอนนี้เรายังคงอยู่กับวังวนของไอดอลจากแอนิเมชันเรื่อง Wake Up Girls
นี่รู้ไหมข้อดีของการมีแฟนคลับคืออะไร
ทำไมครับ
เราไม่ต้องขับเองไงเอ๊
เอ๊
เอ้
ะ
ยบ้าแล้ว
เพราะฉะนั้นเรา
มุกฉลาดมากนาย
ไม่ไม่พี่เปา
แล้วคนไม่มีแฟนอ่ะ
ครับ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 
พี่เปาเคยเคยได้ขับรถให้ใครหรือยัง
ฮะยังครับ
อ่าเดี๋ยวบอกว่าขับรถให้นักศึกษา
หาอยู่ครับอะอะไรนะครับ
เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรไม่มี
ไม่
อยากอ๋ออยากอยากขับรถให้เนทก็ไม่บอก
อ่ะกลับกลับมาสู่ Wake Up Girl
Wake up girl Wake up
อ่
นะครับผม
girl
า
ช่วงที่แล้วเราได้พูดเกริ่นคร่าวๆไปแล้วว่าเรื่องราวเป็นเรื่องของไอดอลที่กำลังจะพยายามเจิดจรัสในเมืองเซนไดซึ่งเป็นต่างจังหวัด
อืม อืม อืม
และแต่ละคนต่างมีจุดยืนของตัวเองมากและ
อืม
อืม
จะกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไร
อืม
ในขณะที่ยังมีไอดอลที่เป็นระดับประเทศอยู่กำลังจะกระจายตัวมายังต่างจังหวัดต่างๆเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งสำคัญที่น่ากลัวมากทีนี้เรื่องนี้แหละครับผม ก่อนอื่นต้องเปิดประเด็นก่อนเลยว่าเรื่องนี้มีความเป็นการ์ตูนน้อยมาก
อืมใช่ใช่
ใช่
อืม
มันมีความเป็นชีวิตสูงมากนะต้องขอบอกก่อนยกประโยชน์ตรงนี้เลยให้ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
อืม
อืม
ผู้กำกับคนนี้ครับผมมีชื่อว่ายามาโมโตะยูทากะ
หรือ
โอ้โหคนนี้นี่ใครๆก็รู้จัก
หรือ
เขามีชื่อ
ใช่
ยามะ
เล่นในวงการที่เรียกกันว่า
ยามะยามะยามะพี
ฮะ
อันนั้นมันผมนั่นมันผม
ฮะ อันนั้น
ไม่ใช่
เอ้ยยามาพีต้องสูง
อ๋อเหรอ
โอ
อืม
เฮ้ยผม
อ่าอ่า
เคนะ
ก็สูงสูงกว่าเด็กประถม
ก็ได้ได้
ผอม
ตั้งเยอะ
แต่แต่
เพรียว
ในตัวประเด็น
คนนี้คนนี้นี่ถือว่าเป็น
ไม่ใช่ยามะพี
ไม่ใช่ยังไง
คนที่มี story น่าพูดถึงเยอะมากเลยเหมือน
อ่า
ใช่
กันนะ
อ่า
ครับผม
ยามะคัน
ยามาคาน
ยามาคันยามา
มาครับ
อ๋อ
ที่รู้จักกัน
ตั้งครรภ์อยู่
เพราะว่าเขาสร้าง
ใช่
ผลงานไว้เยอะ
อะไรที่น่าจดจำไว้หลายเรื่อง
อ่า
คุณอา
ใช่
คือคือ
คุณูปการแก่วงการอนิเมะนะ
ทั้งเรื่องดีและไม่ดี
เดิมทีเนี่ย เขาอยู่ในสังกัดเอ่อหนึ่งในผู้ช่วยผู้กำกับของทางสตูดิโอเอ่อเกียวโตแอนิเมชัน
เกี่ยวนี้
อ่
เมื่อกล่อง
เคย
า
เมื่อกล่อง
เกี่ยวนี้
เคยผ่านงานอย่างซูซูมิยะฮารุฮิโนยูสุมาก่อน
อืม
อ่า
อืม
ต้องขอว่าจุดหนึ่งของฮารุฮิที่เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของเขา
เพลงปิด
อืม
ending
อ่
ใช่
เต้นนั่นแหละ
า
ฉากนี้ถ้าใครจำได้
เขาเป็นคนกำกับนี่
ฝีมือของเขานะผู้กำกับที่ทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมากับทีมงานนั่นเองแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นมาเขาก็มีเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของเอ่อแอนิเมชัน Lucky Star
ลัคกี้สตาร์
เออ
โอ้ลัค
ครับผม
โอ้ลัคกี้สตาร์นี่
กี้สตาร์นี่เป็นความเจ็บปวดของเขา
ใช่ใช่
ความเจ็บปวดที่สุด
เพราะว่าโดนถอด
อืม
ตอนสามหรือตอน
บทบาทออก
ใช่
ประมาณตอนสามหรือ
สี่นะ
สามหรือสี่
ตอนสี่ใช่
ตอนสี่ ภายในสามสี่
ประมาณนั้นนะเออแล้วก็ทำให้เขาตัดสินใจ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ออกจาก
ออกจากเกี่ยวนี้เลย
ใช่ออกจากเกีย
อืม
ด้วยความเจ็บใจ
วนี้เลย ถูกต้องครับผมเมื่อกี้เราพูดถึงผลงานที่สร้างชื่อให้เขาแ
อืม
อืม
ต่กลับสร้างความเจ็บปวดให้เขาหลายๆอย่างทีนี้
อืม
เออยามะคันได้พูดกล่าวไว้ครั้งหนึ่งว่าเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะสร้างแอนิเมชันที่เรียกได้ว่าพลิกวงการ
อ่า
อ่า
อืม
อืม
พยายามเปลี่ยนแปลงวงการขึ้นแล้วก็เขาก็ไปได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดสตูดิโอใหม่ที่ชื่อว่า Audit เขาก็ไปเริ่มทำอะไรบางอย่างให้แฟนๆค่อนข้างหมั่นไส้เช่นบอกว่าเออ
อืม
Black Rock Shooter ตอนนั้นมีคนพากย์คือคุณคานาซาวะคานะ
อ่า
อ่าคุณคานะออกมาเป็นวิดีโอให้ดูอะไรเงี้ยยามาคันก็พูดแซวว่าเออหน้าใหญ่
อืม อืม
ต่อหน้าแฟนคลับ
อ๋อ
ใช่ต่อหน้าแฟนคลับ
อืม
กระทบใจแฟนคลับอย่าง
นะฮะ
มาไหว้เขา
รุนแรง
อืม
ทำไมขนาดนั้นเขานะ
ใช่หรือไม่ก็อย่างอะไรนะเอา figure ของนูยุ้ยเคอองมาเล่น
อ่า
อืม
ถอดหัวออกมาเล่นอะไร
อ่า
อ๋
อย่างนี้
อ่า
อ
คือจริงๆมันถอดได้อยู่แล้วนะแต่ก็
อ่าอ่า
ในใน ในกลางรายการเลยใช่ไหม?
กลางรายการอะไรสักอย่างหนึ่ง
การ
มันเป็นการ
อืม
ต่อหน้าแฟนคลับเหมือนกัน
ทำร้ายจิตใจ
มันเป็นการเป็นนัยยะอย่างหนึ่งที่พูดสื่อถึง
ใช่ คือทำใช่แต่เลยสร้างความหมั่นไส้เล็กๆน้อยๆและด้วยความที่ว่าเขาก็ประกาศออกมาว่าเขาจะทำแอนิเมชันที่เรียกได้ว่าพลิกวงการ
นะ
อืม
ดูแล้ว
อืม
แอนิเมชันยุคนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะล้มเหลวในหลายๆอย่างมันไม่สามารถอะไรนะมันไม่สามารถยกระดับจิตใจผู้คนได้
อืม อืม
ก็เลยทำแอนิเมชันออกมาเรื่องหนึ่ง Fractal
โอ้
อืม
เรื่องอะไรครับไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จัก
เรื่องนี้ดราม่ามากอ่ะ
จริงๆมันเป็นแอนิเมชันเรื่องราวของกึ่งกึ่งไซไฟแฟนตาซีเรื่องหนึ่งนะฮะจาก comic ที่ที่เป็น
อืม
comic ที่เขียนมาไม่นานเหมือนกันนะฮะ
อืม
อืม
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าผลงานที่ออกมามันไม่ค่อยถึงขั้นเท่าไหร่ก็เลยมีการ
คือคือเนื้อเรื่องของไอ้ตัวดั้งเดิมกับเนื้อเรื่องที่เขาทำมัน
อ่า
มันไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยคือคนละเรื่อง
มันไม่เหมือนกันคุณภาพงานสร้างก็ต่างกันด้วย
เออ อืม
นะฮะเลยกลายเป็นว่าหลังจากที่เขาพูดไว้ซะดิบซะดิบดีผลงานที่ออกมา ตรงกันข้ามกับตรงนั้น
อืม
เลยทำให้เขาเอ่อรู้สึกว่า ล้มเหลวในสายตาของคนดูแอนิเมชันพอสมควร
อืม
ในขณะที่ยามาคันเองก็ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเรื่องนี้ล้มเหลวเขาจะออกจากวงการ
อืม
อืม
อ่าซึ่งก็ผลออกมาแกก็ออกไปจริงๆแล้ว
ออกไปจริงๆครับ
มีมีมี
แต่นั้นแก
มีแฟนคลับไปเขียนว่าเขาควรจะออกจากวงการ เขาก็เลย เขาบอกว่าเขาก็เลิกแล้วก็ได้
เออก็ไปเลยก็ได้
อาแล้วก็หยุดไปเลย
แต่แกก็ไป อ่าแต่แกก็ไปทำ
อืม
ซี เอส อาร์ อะไรที่ดีๆอยู่นะเพราะช่วงที่ต่อมาช่วงที่มีสึนามิแผ่นดินไหวเข้าที่เซนได
อืม อืม
แกมีมีความผูกพันกับตรงนี้อยู่ค่อนข้างเยอะอย่างผลงานคานางิของเขาก็มี
อืม
อืม
location ตรงนั้นเขาก็ไป
ไปช่วยทำความสะอาดฟื้นฟ
ร่วมช่วยเหลือผู้คนไปทำความสะอา
เออ
ูเป็นอาสา
ดไป อ่าเรียกได้ว่าไปกอบกู้สถานการณ์ตรงนั้นด้วย
อืม
และหลังจากนั้นเองอยู่ๆพี่แกก็ประกาศออกมาว่าหลังจากที่เขาไปช่วยเหลือความลำบากของที่เกิดขึ้นในเซนไดแล้วทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งมากและเขาอยากจะทำแอนิเมชันเรื่องหนึ่ง
อืม
เกี่ยวกับเซน
อ๋อ
อ่า
ได
เกี่ยวกับเซนไดขึ้นมาและเป็นไอดอลซึ่งมันก็คือเรื่องนี้นั่นเอง
เรื่องนี้แหละครับ Wake Up Girl นั่นเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเป็นอนิเมะที่มีที่มาไม่เหมือนกับเรื่องอื่น
อ่า
อืม
ใช่
เพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจจากการที่เกิดสึนามิที่เซนได
ใช่
อืม
แล้วถึงมาเป็นอนิเมะเรื่องนี้
อ่า
รวมทั้งเป็นการ
อืม
comeback
ของยา
ของผู้กำกับด้วย
เดี๋ยว
สิ่ง
มะคัน
มาคน
ที่เขาประกาศว่าเขาจะออกจากวงการไปแล้วแล้วเขาก็
ใช่
อืม
กลับมา เออ มันก็เลยไปอยู่ในตัวละครนางเอกของคนตัวนี้ชิมาดะมายุ
ใช่
อ๋อ
ด้วย
อ
ถ้าเกิดใครดู
comeback comeback
ืม
ดีๆ สังเกตของชิมาดะมายุเนี่ย เวลาที่พูดถึงคือออกจากวงการ
ใช่
ใช่เออ
อืม
แล้ว
แล้วก็พูดแทนความรู้สึกนะ
ใช่
อืมถึงการที่สุดท้ายก็ทิ้งวงการไปไม่ได้ละ
อืม
ใช่เป็น
อืม
อืม
ไปได้บอกว่าอยู่ๆยามาคันไปนั่งดูงานคานางิขึ้นมาแล้วน้ำตาไหลวิ่งฝ่าฝนไป
อืม
ขอเงินทุนทำแอนิเมชัน
อ่า
อ่า
หน่อย
ฉันอยากจะทำเพื่อกอบกู้
อ่า
ใช่แล้ว
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หน้าหนังอาจจะดูไม่เป็นการ์ตูนเท่าไหร่อาจจะไม่มีมุกของความเป็นโมเอมากนัก
อืม
อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้าใครที่อยากดูเรื่องราวของการเป็นเอ่อกว่าจะเป็นไอดอลขึ้นมาอุปสรรคที่เจอมีอะไรที่เป็นไปได้บ้างเรื่องนี้น่าสนใจมากๆครับผม
อืม
แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของช่วงที่สองซะแล้วครับผมรายละเอียดเรื่องไอดอลที่น่าพูดถึงยังมีอยู่อีกมากช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อผมเรื่อง Wake Up Girl แต่ตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่เดียวจ้า เย้ ไอตะกัตตา สนับสนุนโดยบริการ M Game โทรดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่งเล่นเกมบนมือถือลุ้น PlayStation สามสิบ เครื่องทุกเดือน M Game สนุกกับเกมบนมือถือโทรดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่งลุ้น PlayStation สามสิบ เครื่อง พิเศษสุดกดศูนย์ Q Game เกมตอบคำถามสุดง่าย กดหนึ่ง Adventure ตอน Dark World โลกมืดแห่งปีศาจจอมเวทแห่งความตายหมายจะครองโลก คุณจะฝ่าฟันไปถึงด่านสุดท้ายได้ไหม กดสอง X War ตอนสงครามไซบอร์กล่าขุมทรัพย์โลกออนไลน์ตะลุยไปยังโลกออนไลน์สุดมัน แล้วเอาชนะเกมของเราให้ได้ กดสาม World Soccer ตอน Robot Soccer ท้าสู้สมองกล คุมหุ่นรบทั้ง สิบเอ็ด ตัว ลงแข่งเพื่อชิงความเป็นสุดยอดอันดับหนึ่ง กดสี่ World Fighter ตอนท้าประลองสำนักยอดนักสู้ พิชาการต่อสู้ของคุณจะต่อกรกับ สาม นักสู้ของเราได้ไหม กดห้า Horror Game ตอนปาร์ตี้สยองบ้านกระหายเลือด คุณได้รับเชิญไปยังปาร์ตี้ของเหล่าแวมไพร์กระหายเลือด คุณจะรอดออกมาได้หรือไม่ กดหก Ghost Hunting ตอนล่าท้าตายบ้านร้างร้อยศพ มาดูกันว่าคุณจะจับผีมาฝากผู้ชมได้กี่ตัว สนุกกับ M Game โทรดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่ง กลับมาเจออีกครั้งครับผมกับรายการอนิเมะนะครับผมและหลังจากที่เราผ่านมา สอง เรื่องราว สอง ช่วงกับ Wake Up Girl และเรื่องราวไอดอลกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ สาม นี้เราจะมาคุยต่อกับเรื่องราวของวงการบันเทิงไอดอลและสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้อย่างเซนไดนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูคุณดู
อะไรครับ
เชียร์เชียร์ก็ทำอย่างนี้กันเหรอ
คุณดูอ่อนอ่อนแล้ว
ฮะ
อ่อนแล้ว
อ่อนแล้วล่ะ
เออ
มาหลอกตาไม่ใช่มันนี่มันเป็นไฟชีไอ้นี่แทงไฟ
อ๋อใช่แล้วอ่อนอ่อนแล้วเนี่ยอ่อนแล้วเนี่ยอ่อนแล้วเนี่ยเออ
โอเคฮะ ช่วงนี้เราจะมาคุยเรื่องของเอ่อลักษณะเล่นกลหลอกตากันนะฮะ
ใช่ครับผม
โอเคครับ
คุยเรื่องไอดอลเถอะ
อ๋อครับครับครับ
ไม่ใช่
โธ่ อ่ะ
อ่ะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องไอดอลเนี่ยผมขอย้อนไปจุดหนึ่ง
อืม
เซนไดที่แห่งนี้มีอะไร นอกจาก
อืม
สิ่งที่คนทั่วไปรู้จักกันก็คือเป็นที่ที่แผ่นดินไหวและสึนามิเข้าอย่างรุนแรงหนักหน่วงในช่วงประมาณปีเอ่อสอง
อืม
อืม
พันสิบเอ็ด
เซนไดมีเรื่องราวเล่าเยอะมากเลยนะ
อืม
อืม
อันดับแรกคือเป็นประวัติศาสตร์ก็คือดาเตะมาซามุเนะ
อ
อ่า
อืมื
ืม
พื้นที่นี้ของเซนไดเกิดขึ้นในสมัยฮิเดโยชิให้รางวัลดาเตะมาซามุเนะมาสร้างเมืองที่นี่
อืม อ่า
อืม
อ่ามีประวัติประวัติความเป็นมาที่ยาวนานแล้ว เป็นเมืองที่มีความอมตะยาวมากเลยตั้งแต่ยุคนั้น
ตัวละครในเรื่องมีกล่าวถึงว่าโหเขาเป็นลูกหลานของดาเตะด้วยนะ
อ
ใช่
อื
ถือว่าเป็นความ
ม
ม
ภาคภูมิใจมีในเรื่องก็มีอนุสาวรีย์ดาเตะด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไอไอไอที่ชอบถือดาบหกเล่มกอดอก
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นับไม่นับ
ผี
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็ นะ
อ่ะกลับกลับมาเนาะ
อ่ะ
อีกเรื่องก็คือลิ้นวัว
อ๋
ลิ้นวัว
อ่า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 
อ
อ่า
นะที่นี่เกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็มี
ครับผม
เอ่อหอยนางรม มีเทศกาลหอยนางรมด้วย
เออ
อืมอืมอืม
นอกจากนั้นก็ถือว่าเป็นวิวทางทะเลที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นหนึ่งในสาม
เปรี้ยวปาก อ่า
ของญี่ปุ่นที่จะต้องไปถึงให้ได้มีที่เกียวโตมีที่เซนไดแล้วก็มีที่อ่าฮิโรชิมา
อ
เออ
อื
ื
ม
ม
อืม
สมัยก่อนเนี่ยไอดอลเขาจะมีเป็นสามประเภทก็คือเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงไอดอล
อ่า
อืม
เนี่ยมันจริงๆรากฐานแล้วเนี่ยแรกเนี่ยมันมันแปลว่าเอ่อเทวรูปรูปบูชาประมาณนั้น
ใช่
อืม
อ่า
อืม
บูชา
ก็คือในสมัยเนี้ยไอดอลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ศิลปินนักร้องนักแสดงแหละมันมีคอสเพลย์ไอดอลเน็ตไอดอล
อ่า
อืม
เอ วี ไอดอลมีไหมมี
ก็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 นับ
เฮ้ยมีมีมี
ก็ก็ก็
ได้ครับ
มีมีมีก็ได้
มีก็มีก็มี
ก็นับได้ครับ
มีก็ได้อ่า
ก็มีนะได้อยู่
นับได้ครับไม่เป็นไรอ่ะต่อครับ
อ่าเพราะผมต้องหันมาทางคุณ
อย่าอย่าอย่าโอ้โห
ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอดอลอ่ะมันจะโฟกัสตามยุคตามสมัยด้วย
อ่
อืม
อ่า
า
อ๋อ
สังเกตว่าแบบว่าเดี๋ยวสมัยนี้ก็จะเป็นมีไอดอลชายไอดอลหญิงเกิร์ลกรุ๊ปแบนด์
อืม
วงดนตรีบ้าง
อืมมีหลากหลายมากๆ
เดี๋ยวนะ
เป็นวง
อืม
ทำไมต้องชี้ไอดอลชายมาที่ป๊อกแล้วไอดอลหญิงไปที่พี่บู
ก็เพราะผมนี่
ก็ถูกแล้วไง
อ่า
ก็ถูกแล้ว
ก็ก็ก็สามารถสรุปเรียกได้คร่าวๆว่าไอดอลเนี่ยคือบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคล
ถูกแล้ว
เออ
สาธารณะและมีบุคคลมีผู้คนชื่นชอบชื่นชม
อ่า
ใช่แล้วแล้วอีก
ติดตาม
อืม
อย่างหนึ่งคือไอดอลเนี่ยมีอิทธิพลต่อแฟนคลับด้วย
ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน อืม
อืม
อ่าในการเลียนแบบเอยในการแบบเอาเขาเป็นแรงบันดาล
อ่า
ชี้นำความคิดเห็น
ใจ อ่าใ
อืม
อืม
ห้ให้เป็นแรงบันดาลใจหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่าแรงบันดาลใจ
อืม
มา inspiration เอออันนั้น
โอเค
inspiration
ดูเร็วมาก
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ปะโถ ที่ไอ้ที่
ปาล์มกำลังจะบอกว่าจริงๆตอนนี้ไอดอลเนี่ยนิยามของไอดอลปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว
ถูกต้องครับ
อ่า ไอ้ไอ้นี่ก็เป็นไอดอลนะ
จริงเหรอครับ
อ่าใช่ใช่เนี่ย
อ่าอ่าเป็นเป็นไอดอล
เป็นได้ยิ่งยิ่ง
ขอไล่แทงหน่อย
เลเซน
ยิ่ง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 โอตาคุแมนเห็นไหมเวลาเขาไปที่ไหนมาปุ๊บ L C L นู่นนี่คือเขาเรียกว่า
อ๋อ
อืม
นี่นี่ไม่ได้ไม่ได้ยกโอตาคุแมนนะแต่ว่าเขาเรียกว่าโอตาคุแมนได้สร้างจุดยืนจุดเอกลักษณ์หลายๆอย่างที่ทำให้
เฮ้ย
อ่า
คนรู้สึกอยาก
ณ
เขาเขาเขา
ติดตาม
จุดหนึ่งที่
มีคนคอสเพลย์เขาด้วย
มีคนติดตามอ่
สร้างจุดยืนจริงเหร
มีคอสเพลย์เป็นเขา
า
อสร้างจุดยืนจริงอ่ะผมเห็นลื่นบันไดเลื่อนล้มไป
อ่า
ไม้ไวเลสพัง
<laughs> นั่นไงคือเรียกได้ว่า
อันนั้นไม่น่ายืนได้ละ
ก็ตอนนี้ก็ยืนไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นะครับผม
ส่วนใหญ่แล้วญี่ปุ่นน่ะก็ตอนแรกเขาอาจจะเป็นเด็กในวงการหรืออะไรสักอย่างเอเจนซี่ส่งมา
อืม อืม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือถ้าใครอยากจะเข้าวงการหรืออะไรคุณออดิชั่น
อ่
ใช่
อ่าใช่ไหม
าผ่านการทดสอบ
เปิดโอกาสให้ออดิชั่นตลอด
นึกถึงวงหนึ่งเลยวงนี้เลยทุกคนต้องพูดถึง
ใช่ อะไรพี่
เอ เค บี
เอ เค บี
อื
เออ
สี่สิบแปด
ม
อ๋อเอ เอ เค บี อ่ะออดิชั่นอ่ะเขาออดิชั่นแบบว่าอะไรนะทำแบบสอบถามก่อนผ่านไหม
อืม
อืม
ผ่านก็
อืม
ไปต่อไปเต้นไม่ใช่ว่าคนเต้นแล้วมาเต้นให้ดูนะ
อ่า
ให้ไปเลยวันนี้ lesson นี้เต้นไอ้ท่านี้
อืม
อ่า
เพลงนี้
ให้โชว์ศักยภาพนะวันนั้นเลย
ว่าคุณสามารถรับเรียนรู้ได้เร็วแค่ไหน
เราสามารถที่จะเปล่งประกายท่าเต้นนั้นออกมาในวันนั้นได้ไหม
แล้ว ใช่
ใช่
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็อ่าท่านอากิโมโตะนะคะ
อืม
อากิพีอากิพี
อากิพีนะคะ
อ่าอ่า
อ่า
ก็จะมาดูร้องเพลงการแสดงร้องเพลงถึงแม้ว่าเขาจะดูว่าใคร
อืม
แสดงออกมายังไงใครน่าติดตาบ้างร้องเพลงเพราะไหมประมาณนั้น
อ่า
อืม
แล้วเขาถึงจะประกาศว่าใครได้เป็นแล้วก็จะมีตารางการซ้อมออกมาแต่ถ้าฝั่งชายก็จะเป็นของจอห์นนี่จอห์น
อืม
จอห์นนี่ใช่จอห์นนี่จูเนียร์
นี่จูเนียร์ของลุงจอห์นนี่
อ๋อ
อื
อันนั้นก็อะไรนะวิธีการส่งก็อะไรนะอายุเนี่ยห้ามเกินยี่สิบถ้ายี่สิบก็อาจจะไม่ได้แล้วก็จะมีการส่งใบใบอะไรนะ
อืม
ใบสมัครเข้าไปก่อนว่าสมัครเพราะอะไรมีรูปแปะอ่าพอเสร็จปุ๊บถ้า
อ่า
อืม
ถ้าถูกปุ๊บเขาก็เรียกไปไปออดิชั่นแบบธรรมดาเลย
แต่ส่วนใหญ่จะต่ำกว่าสิบห้าตอนเริ่มต้น
ใช่
เออ
อืม
ต่ำกว่าสิบปีก็มีค่ะ
จ้า
คือ คือเขามองว่าเยาวชน
เดี๋ยวพอพูดถึงสิบปีแล้วทำไมต้อง
จะกินเด็กแล้วนั่นน่ะ
คือเขาเรียกว่าเยาวเยาวชนยัง
กำลังกรอบกำลังกรอบอร่อย
เยาวเยาวชนมีความเป็นอะไรนะมีความสามารถจุดไฟ
อืม
ใช่
จุด
ต้องบอกว่ามีความ
ไฟได้ง่าย
ใช่
ฝันน่ะคือเหมือนกับว่า
อืม
คือ
วงการพวกนี้มันจุดฝันให้เด็กแบบว่าอยากจะเป็นอยากจะไปอ่ะเยอะ
คือ การออดิชั่นเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกคน
ใช
ใช่
ที่เกิด่มีความสามารถแล้วมีเป็นเวทีใช่ไหมผมบ้านเราน่ามีแบบนี้บ้างนะ
อืม
แล้ว
เปิดโอกาสให้เยาวชนแบบเนี้ย
จริงก็ ก็ก็เริ่มมีเป็นเริ่มมีทีละทีละเล็กทีละน้อย
อืม
เริ่มมีอยู่ครับ
อยู่นะ
เออแบบให้มันเป็นแบบ
ผมนะฮะมีนะฮะ
วัฒนธรรมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกฎของจอนนี่นะวันถ้าวันที่มาซ้อมคือเขามีเขาซ้อมมาแค่วันอาทิตย์
อืม
อ่า
ห้ามพ่อแม่มาส่งต้องเดินทางได้ด้วยตัวเอง
อ่า
อ
อื
ื
ม
ม
ถ้าถ้าถ้ายังมาไม่ได้ ไม่ต้องสมัคร
อ
อืม
เพราะมันพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเอง
ืม
ใช
เป็นด้วยการทำงานด้วยตัวเอง
ก็ฝึกเด็กไป่ด้วยในตัว
ฝึก
ใช่ใช่
เป็นการฝึก
ไปด้วย
ใช่
แล้วทุกคนก็คือพ่อแม่จะพาไปดูไอดอลตั้งแต่เด็กแล้วก็ถามว่าอยากเป็นหรือเปล่าชอบใครไหมถ้า
อ่า
ถ้า
อยากเป็นทำแบบนี้
ถ้าอยากเป็นก็ไปเลย
แล้วก็จะผลักดันอืม
แล้วก็ ถ้าอยากเป็นส่งใบสมัครแล้วความสามารถไปด้วยตัวเอง
อื
แต่ถ้า
อ่า
ม
ไม่ก็คือไม่
เอาเป็นว่าในตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าหมดเวลาของเราแล้วกับรายการอนิเมะครับผมติดตามกันได้ใหม่นะฮะกับพวกเราห้าคนสัปดาห์หน้าผมทุกวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มตรงเช่นเคยครับกับผมโอโตเรนเจอร์เรดโด
เมป๊อก
เมบู
เมฟนัน
เมเป่า
ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครั
ทัชชาราดัตตา
บ
ชาชาลาชา
ชาชาชา
ชา
ชาลาลา
ดาดา
ชาราดัตเย่
ชา
ทู
สนับสนุนโดยบริการ M Game โทรดอกจันสี่เก้าเก้าสองหนึ่งหนึ่งเล่นเกมบนมือถือลุ้น PlayStation สามสิบเครื่องทุกเดือน